สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ ตัวสีเงินรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ สองตัว สองตัวนี้ส่งมาจากกทม ลูกค้าเคยสอบถามไว้นานแล้วนะฮะเมื่อประมาณ เดือนสามนะครับเดือนสามที่ผ่านมา ว่าจะส่งมาซ่อมขอที่อยู่แต่ก็ไม่ได้ส่งมานะจะเป็นตัวนี้นะ นะครับที่เขาสอบถามก็คือ ทางฝั่ง เอ ซี ไฟเข้าแต่ฝั่ง ดี ซี ช็อตนะฮะเขาบอกว่าต่อไฟผิด นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ ลูกค้าได้ทักมาอีกเมื่อ เมื่อสองวันสามวันที่ผ่านมานะครับว่า ทีนี้จะส่งมาจริงๆครั้งที่แล้วถามแล้วขอที่อยู่แล้วไม่ได้ส่งแต่ครั้งนี้จะส่งจริงๆนะมีสองตัว ก็คือตัวนี้ที่เคยถามแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ช็อตทางฝั่ง ดี ซี ส่วนตัวนี้ ช็อตทางฝั่ง เอ ซี นะครับ เท่าที่ผมตรวจเช็คเบื้องต้นนะ ก็คือ เอ ซี กิจช็อตนะฮะเสียบ ปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์เนี่ยนะฮะหลอดไฟอ่าเปิดเบรกเกอร์ในหลอดไฟติดเนี่ยประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับก็คือมันช็อต ตัวนี้ช็อตทางฝั่ง เอ ซี ส่วนตัวนี้ ดี ซี ช็อตนะครับ คือเสียบปลั๊ก เอ ซี เปิดแล้วมีไฟสีน้ำเงินขึ้นแต่ว่าวัดทางฝั่ง ดี ซี เนี่ย มันช็อตถึงกันนะครับก็เดี๋ยวจะ ดำเนินการ ตัวนี้ก่อนนะครับแต่สองตัวเนี่ยน่าจะผ่านการ ถอด ทดสอบซ่อมมาหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยถูกถอดมาแล้วแหละนะฮะ ดูจาก ภายนอกนะครับน็อต ขันมาไม่ไม่ไม่เข้าที่เลยนะฮะ ตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะดำเนินการตัวนี้ก่อนนะฮะตัว ที่เสียหายทางฝั่ง ดี ซี ก่อนนะครับตัวทางฝั่ง เอ ซี เอาไว้ทีหลังนะฮะก็เดี๋ยวมาแกะดูภายในกันว่า อ่าเป็นยังไงบ้างนะฮะก็น่าจะ อ่าทดลองมาแล้วเนาะดูจากสภาพนะฮะ อ่าตัวนี้ไม่ไม่มีขั้วอันนี้มาด้วยนะนะครับ อืมแต่นี้ก็ให้ให้ลูกค้าดูก่อนว่ามันมีมาแค่ตัวเดียวมีขั้วแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะตัวนี้ไม่มีนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลื้อดูภายในกัน ครับดูจาก สภาพภายในแล้ว คงยังไม่ผ่านการซ่อมนะฮะเพราะว่าตัวน็อต น็อตน็อตประกับตัวมอสเฟตตรงนี้ยังไม่มีการถอดนะครับก็ลูกค้าน่าจะ แค่เปิดฝาดูนะฮะ Capacitor นะครับ capacitor พวกนี้ หัวแตกหมดเลยนะฮะก็ลูกค้าบอกต่อไฟผิดน่าจะต่อไฟเกินนะครับน่าจะอนุกรมแผงเข้ามา แล้วไฟเกิน นะฮะ capacitor ระเบิดหมดหัวระเบิดหมดนะฮะทั้งสี่ตัวนะฮะแต่ต้องเปลี่ยนทั้งสี่ตัวเลย ในส่วนอื่นนะครับเดี๋ยวต้องต้องถอดตัวบอร์ดออกมาเช็คก่อนว่า MOSFET นะฮะ MOSFET converter ช็อตหรือเปล่าภาคไฟเลี้ยงเสียด้วยหรือเปล่านะฮะมีโอกาส ถ้าไฟเกินก็มีโอกาสเสียหายได้นะครับ ไฟเกินมีโอกาสเสียหายได้ในชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับกับ MOSFET ของภาค converter นะฮะแต่ว่าต้องเดี๋ยวต้องถอดออกมาวัดนะฮะวัดจากตรงนี้ไม่ได้นะครับ อ่าก็ดูโดยคร่าวๆก่อนนะฮะแกะตรวจเช็ค ยังไม่ผ่านการซ่อมแต่ผ่านการแกะดู อ่ะโอเคเดี๋ยวถอดบอร์ดออกมาดูว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่เห็นโดยคร่าวๆนี่ก็คือ capa สี่ตัวแล้วนะฮะ ครับก็ถอด capacitor ทั้งสี่ตัวออกนะฮะ capacitor ที่เสียหาย แล้วก็ตรวจเช็คนะครับมี MOSFET นะครับ MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อต เสียหายอยู่สองตัวด้วยนะฮะก็คือตัวในตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ถอดอุปกรณ์ตัวที่เสียออกหมดแล้วนะฮะ ก็ ทดสอบจ่ายไฟ ดี ซี เข้าดูนะครับว่ายังมี อะไรช็อตอยู่หรือเปล่านะครับอลองดู อ่ะตอนนี้จ่ายไฟ สี่สิบสอง โวลต์เข้าวงจรแล้วนะฮะจะเห็นว่ากระแสเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แอมป์นะครับก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วนะฮะเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูว่าติดหรือยังนะครับ อ่ะ โอเค ตัวเครื่องเปิดติดแล้วนะครับเดี๋ยวเช็คไฟเลี้ยงหน่อยนึง ว่าชุดไฟเลี้ยงปกติหรือเปล่า มันจะลำบากนิดนึงนะครับ วัดมือเดียว อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเปิดสวิตช์แล้วก็วัด ที่ขาหนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง นะครับว่ามีไฟประมาณ อ่ายี่สิบกว่าโวลต์หรือเปล่าอันนี้นะฮะ มีไฟ ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับก็โอเคไฟเลี้ยง ชุดยี่สิบสี่โวลต์ นะฮะอ่าเนี่ยประมาณยี่สิบสามโวลต์นะครับเป็นชุดนี้เป็นไฟเลี้ยงยี่สิบสี่โวลต์นะฮะก็มีแรงดันอยู่ประมาณนี้นะครับปกติ นะครับวัดที่ขาสามของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง นะฮะ มีไฟที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับปกติวัดที่ขาสามของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม ศูนย์ห้า นะครับ อ่าเดี๋ยวนะสายกาวไอ้สายลบไม่ค่อยไม่ค่อยสัมผัส อ่านี่นะครับมีไฟ ห้าจุดศูนย์เจ็ด โอเคนะฮะชุดไฟเลี้ยงปกติแล้วตัว grid tie เปิดติดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใส่อุปกรณ์ตัวที่เสียนะฮะ เปลี่ยน ใส่อุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ capacitor ทั้งสี่ตัว MOSFET สองตัวนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า เปลี่ยนอุปกรณ์แล้วจะกลับมา run ได้หรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ถือว่าเสียหายค่อนข้างเยอะอยู่นะครับมอสอ่า MOSFET สองตัว capacitor สี่ตัวสาเหตุ ลูกค้าต่อไฟผิดนะครับก็คือ ต่อไฟเกินอนุกรมแผงเข้ามานะครับในลักษณะอาการเสียในลักษณะนี้นะฮะก็คืออนุกรมแผงไฟเกิน นะครับทำให้ capa ระเบิดนะครับ MOSFET ช็อตอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรก่อน เปลี่ยน capacitor ตัวใหม่ทั้งสี่ตัวกับ MOSFET สองตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ run เบื้องต้นดูนะครับว่าจะสามารถ run ได้หรือเปล่า run ได้ปกติหรือเปล่านะครับผมจะจ่าย ไฟ ดี ซี ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ ถ้า grid tie อินเวอร์เตอร์ run ได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี เนี่ยได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ทดสอบดูกันเลย โอเคเริ่ม run แล้วนะฮะเดี๋ยวดูกำลังวัตต์กัน ว่าจะถึงหนึ่งร้อยวัตต์หรือเปล่านะฮะ อ่านะครับเกินหนึ่งร้อยวัตต์แล้วนะครับก็ถือว่า ผลิตไฟได้ปกตินะฮะ ที่มัน run แล้วตัดเพราะว่า power supply มันตัดนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ ตัวเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ run แล้วตัดแล้วก็ run ใหม่นะครับ ครับตอนนี้ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์สามารถ run ได้ปกติแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวประกอบนะครับประกอบเข้าที่เดี๋ยวมา run ทดสอบ run ที่วัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะปกติหรือเปล่านะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆดูว่าจะปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ limit กระแสของ power supply ที่ สิบแปด แอมป์นะฮะแรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ ถ้า grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี ได้ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับ อ่ะทดสอบดูกันเลย โอเคเริ่มรันนะครับ กำลังวัตต์สูงสุดต้องไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเก้าสิบนะครับถึงจะถือว่าปกติ หกร้อยสิบสองวัตต์นะฮะสูงสุด จะลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับหกร้อยยี่ หกร้อยสามสิบวัตต์นะครับ หกร้อยสามสิบนะครับสูงสุด อ่าโอเคก็ สามารถรันได้ปกติแล้วนะครับสำหรับกิจไทยอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ตัวสีเงินตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลดกระแสของ power supply ลงนะครับเดี๋ยว power supply ผมมันจะพังซะ ก็การที่เสียนะครับก็คือเปิดไม่ติด ช็อตทางฝั่ง ดี ซี Converter นะครับสาเหตุมาจากลูกค้าต่อไฟเกิน ทำให้ capacitor ระเบิดสี่ตัวนะครับแล้วก็ MOSFET ช็อตไปสองตัว แก้ไขโดยการเปลี่ยน capacitor ใหม่นะครับแล้วก็ MOSFET ใหม่ทั้งสองตัวก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะฮะ ก็เดี๋ยวตัวนี้ประกอบนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุยตัวนี้กันต่อ อีกตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน วัตต์สีเงินเหมือนกัน ตัวนี้ ช็อตทางฝั่ง เอ ซี นะครับ ฟิวไม่ขาดนะฮะแต่มีการช็อต นะครับ ฟิวส์ไม่ขาด แต่ว่าถ้าเสียบเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยนะฮะมีอาการช็อตนะฮะ ลองดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ อ่านี่นะฮะเสียบปลั๊กเข้าไป on breaker นะครับ นี่นะฮะหลอดไฟติดนะครับ ทางฝั่ง เอ ซี มีการช็อตอยู่นะฮะก็คาดว่าน่าจะเป็น MOSFET ช็อตนะครับ แต่ฟิวส์ไม่ขาดถ้าฟิวส์ขาดเนี่ยมันจะ on breaker แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ นี่ on breaker แล้วมีอาการช็อตหลอดไฟจะติดสว่างขึ้นมานะครับก็แสดงว่าฟิวส์ไม่ขาดแต่มีการช็อตอยู่ เดี๋ยวประกอบตัวนี้ปิดฝานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะฮะ เปิดฝาดูตรวจเช็คกันว่า เสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับตัวที่สองนี้นะครับเปิดฝาออกมาตรวจเช็คเบื้องต้น ก็ เคยผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ตัวฟิวส์ตัวนี้นะฮะ เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับแล้วก็ MOSFET ก็น่าคิดว่าน่าจะเคยเปลี่ยนน่าจะเคย เคยเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวต้องต้องถอดตัวบอร์ดออกมานะฮะเพื่อตรวจเช็คว่า อ่า MOSFET ช็อตอยู่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวรื้อบอร์ดออกมาก่อน ครับก็ถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็ค พบว่ามี MOSFET เสียหายอยู่สองตัวนะครับในตำแหน่งนี้นะฮะสองตัวนี้ที่ถอดออกมานะครับ แต่ดูจาก แผ่นปริ้นด้านล่างแล้วที่ขา MOSFET ทั้งสี่ตัวยังไม่มีรอยบัดกรีนะครับแสดงว่า MOSFET ยังไม่เคยถูกเปลี่ยนมา แต่ว่าตัวฟิวส์ถูกเปลี่ยนมาแล้วแสดงว่า ลูกค้าอาจจะ ทดลองเปลี่ยนฟิวส์นะฮะเพราะเห็นว่าฟิวส์ของเดิมเนี่ยมันมันช็อตจนขาดเพราะว่ามันมีรอยดำๆลูกค้าก็เลยอาจจะลองเปลี่ยนเองอันนี้ไม่มั่นใจนะเดาเอานะครับแต่ฟิวส์เนี่ยถูกเปลี่ยนมา ทีนี้ นะครับฟิวส์มันขาดเนี่ย ที่ผมเคยบอกไปในหลายคลิปว่ากรณีฟิวส์ขาดเนี่ย เราอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับให้ตรวจเช็คก่อนเพราะว่าฟิวส์ขาดเนี่ยมันต้องมีเหตุผลนะฮะถึงฟิวส์ขาดก็ให้ลองตรวจเช็คดูก่อนว่า MOSFET มันช็อตหรือเปล่าแล้วถ้ามันไม่ช็อตแล้วค่อยเปลี่ยนฟิวส์แต่ว่าถ้ามันช็อตเนี่ยเราต้องทำการเปลี่ยน MOSFET ให้เรียบร้อยก่อนถึงจะใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไป ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ฟิวส์มันขาด MOSFET มันช็อตอยู่ แล้ว ได้มีการเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่แล้วลองเอาไปเสียบไฟฟ้านะครับก็เลยทำให้มันเสียหายบานปลาย MOSFET เลยเสียเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะเสียอยู่แค่ตัวเดียว เราลองเปลี่ยนฟิวส์แล้วลองเสียบไฟเลยเสียเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยน MOSFET สองตัวนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ครับก็ใส่ MOSFET ตัวใหม่สองตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดลองจ่ายไฟ เอ ซี เข้าดูก่อนนะครับว่ายังมีอะไรช็อตอยู่หรือเปล่านะฮะลองดูนะฮะ on breaker นะครับ หลอดไฟไม่ติด ก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับไฟสถานะ เอ ซี สีน้ำเงินติดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ วัดรูปคลื่นที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวดูนะครับว่ารูปคลื่นปกติหรือเปล่า ก็จะวัดตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ อ่ะจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาดูรูปคลื่นนะฮะปกติหรือเปล่าอ่ะ MOSFET ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ อ่าสัญญาณปกติครับ ต่อไปดูตัวที่สอง นี่นะครับตัวที่สองก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก สัญญาณปกติครับ ต่อไปดูตัวที่สาม ครับตัวที่สามก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสองจุดสอง ต่อไปดูตัวที่สี่ นะครับตัวที่สี่ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ สัญญาณปกติทั้งสี่ตัวแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวมาทดสอบรันเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวดูตอนเห็นแวบๆว่ามันเป็นกิจรุ่น อ่า นี่นะฮะตัวนี้เป็นเป็นรุ่นแรงดันต่ำนะครับ สิบถึงสามสิบ โวลต์ นะ ดี ซี input สิบถึงสามสิบ โวลต์นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะป้อนไฟที่ สามสิบ โวลต์ นะครับ ปรับ V set ที่ สามสิบ โวลต์นะฮะ กระแสอยู่ที่ สาม แอมป์นะครับ กระแสอยู่ที่ สาม แอมป์แรงดันอยู่ที่ สามสิบ โวลต์นะฮะป้อนไฟที่ สามสิบ โวลต์ นะครับเดี๋ยวลองรันดูว่าจะรันได้หรือเปล่านะครับก็ รุ่นนี้มันเป็น รุ่นแรงดันต่ำ การที่ผม limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์เนี่ยมันจะได้ กี่วัตต์อันนี้ก็ไม่เคยสังเกตนะฮะแต่ว่าไม่ไม่ถึงร้อยวัตต์เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว บายพาสสวิตช์ก่อนโอเค ยังไม่ได้ on breaker โอเคเริ่มรันแล้วนะครับจะดูกำลังการผลิตกัน สูงสุดอยู่ที่ราวเจ็ดสิบวัตต์นะฮะ เจ็ดสิบสองวัตต์ เจ็ดสิบห้าวัตต์ อ่าจริงๆแล้ว รุ่นนี้น่าจะต้องใส่กระแสไปที่ สี่ แอมป์ ถึงจะได้ร้อยวัตต์ เพราะว่ามันเป็นรุ่นแรงดันต่ำนะครับ ลองดูนะฮะ สี่ แอมป์ก็น่าจะ ราวๆร้อยร้อยวัตต์นะฮะร้อย ประมาณนี้นะครับโอเค อ่ะครับก็ สามารถรันได้ปกติแล้วนะครับ สำหรับกริดไทยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะ MOSFET ช็อตสองตัว นะครับเปลี่ยน MOSFET แล้วก็สามารถกลับมาทำงานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวประกอบนะครับแล้วเดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะปกติหรือเปล่านะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบรันที่ กำลังวัตต์สูงๆดูว่าจะรันได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก็ปรับกระแสขึ้นไปที่ สิบแปด แอมป์นะฮะ แรงดัน สามสิบ โวลต์นะครับ รุ่นนี้แรงดันต่ำนะฮะ ก็กำลังวัตต์ น่าจะได้อยู่ราวๆสัก สี่ร้อย กว่าวัตต์ สี่ร้อยถึงห้าร้อย วัตต์นะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นรุ่นแรงดันต่ำกระแส สิบแปด แอมป์เนี่ยจะไม่ถึง หกร้อย วัตต์นะฮะลองดู เริ่มรันแล้วนะครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ทาง เอ ซี น่าจะอยู่สักราวๆสี่ร้อยกว่าห้าร้อยนะฮะ อันนี้นะครับ สี่ร้อยกว่าๆนะฮะสิบแปดแอมป์แล้ว นะครับ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าปกติแล้วนะฮะ ประมาณสี่ร้อยยี่สิบกว่าวัตต์นะครับ อ่ะก็ เดี๋ยวลดกระแส power supply ลงก่อนเดี๋ยว power supply พัง ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับกริดไทยอินเวอร์เตอร์ ตัวสีเงินรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ นี่นะครับ ตัวนี้ ทางฝั่ง converter ช็อตนะครับเนื่องจากต่อไฟเกินนะฮะเสียหาย capacitor ระเบิด ไม่ถึงขั้นระเบิดนะฮะแค่หัวแตกนะครับสี่ตัว MOSFET ช็อตสองตัวนะครับส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นแรงดันต่ำนะครับ รับแรงดันสูงสุดได้ไม่เกินสามสิบโวลต์นะฮะ ตัวนี้ช็อตทางฝั่ง เอ ซี นะครับ MOSFET ช็อตเสียหายสองตัว ก็ทำการซ่อมแซมแก้ไข ให้สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติทั้งสองตัวนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ